ที่3คะแนนสะสมถ้าชีวิตคุณเป็นทุกข์แปลว่าคุณสะสมคะแนนลบไว้มากกว่าบวกวิธีคิดคะแนนในเกมกรรมเกมทั่วไปมักมีการสะสมคะแนนเป็นบวกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตัดสินแพ้ชนะกันตรงที่ใครได้คะแนนมากกว่าเมื่อหมดเวลาเล่นเช่นในเกมฟุตบอลพอหมดเวลาใครยิงประตูได้มากกว่ากัน รือตัดสินกันตรงที่ใครได้คะแนนตามเป้าก่อนคู่แข่งขันเช่นในเกมปิงปองข้างใดทำคะแนนถึง11ก่อนก็ชนะไปส่วนเกมกรรมจะไม่ใช่เช่นนั้นนอกจากสะสมคะแนนบวกแล้วยังมีการสะสมคะแนนลบอีกด้วยคะแนนทั้งบวกและลบจะสั่งสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมแล้วตัดสินรวบยอดขณะตายดับลงในชาติหนึ่งๆว่า ตกลงคะแนนเป็นบวกมากกว่าลบหรือเป็นลบมากกว่าบวกถ้าลบมากกว่าก็จะโดนล,ลงโทษให้เป็นทุกข์แต่ถ้าบวกมากกว่าก็จะได้รับการตกรางวัลให้เป็นสุขสำหรับคะแนนบวกที่สั่งสมไว้จะหมายถึงกองบุญอันเป็นตัวบรรดาลให้ใจเป็นสุขและบรรดาลชีวิตให้เป็นไปในทางดีส่วนคะแนนลบที่สั่งสมไว้จะหมายถึงกองบาปอันเป็นตัวบรนดาลให้ใจเป็นทุกข และบันดาลชีวิตให้เป็นไปในทางร้ายขอให้เข้าใจว่าในเกมกรรมนี้คะแนนบุญกับคะแนนบาปจะไม่นำมาหักลบกันบุญส่วนบุญให้ผลในทางดีตามกำลังบุญบาปส่วนบาปให้ผลเป็นตังหากตามกำลังบาปยกตัวอย่างเช่นบางคนชอบด่าคนแบบสาดเสียเทเสียจนติดนิสัยผลของบาปอาจทำให้ปากเบี้ยวไม่น่าดู แต่ในชีวิตเดียวกันนั้นก็ถวายทานแด่สมณะด้วยความอิ่มใจเสมอผลย่อมปรุงแต่งให้ผิวพรรณงดงามสรุปออกมาชาติใหม่คือรูปร่างและผิวพรรณงดงามแต่เป็นคนปากเบี้ยวมีทั้งความน่าชื่นชมและมีทั้งความน่าสังเวชในคราวเดียวกันเป็นต้นการเก็บคะแนนแต่ละแต้มนั้นวัดกันด้วยนิสัยที่ตั้งมั่นถาวรระดับหนึ่ง คือไม่ใช่แค่ทำความดีหนึ่งครั้งแล้วเก็บได้หนึ่งคะแนนและไม่ใช่ทำความชั่วหนึ่งครั้งแล้วถูกหักหนึ่งคะแนนคุณจะต้องทำดีอะไรอย่างหนึ่งเป็นปกติจึงจะเพิ่มคะแนนบวกหคะแนน,นและจะต้องทำชั่วอะไรสักอย่างเป็นประจำจึงจะเพิ่มคะแนนลบหนึ่งคะแนนส่วนการทำดีทำชั่วเพียงประเดี๋ยวประดาวจะถูกนำไปเก็บในรูปของแต้มปลีกย่อยต่างหาและไม่ถูกนำมาคิดคำนวณตัดสินแพ้ชนะ ยามเลิกเล่นเกมในแต่ละชาติจริงจังนักการตีความจากผลคะแนนรวมในเกมเล่นทั่วไปคุณจะต้องพยายามทำแต้มแรกของรางวัล พอเล่นเสร็จก็มีคนนับดูว่าคุณได้กี่แต้มเราเอาของรางวัลมามอบให้ตามเกณฑ์ซึ่งอาจเป็นไปตามข้อตกลงหรือมีการบิดพลิ้วนั่นก็คืออยู่กับความยุติธรรมของกรรมการตรรัดสินแต่สำหรับเกมกรรมนั้นพอเล่นเกมจบในแต่ละชีวิตธรรมชาติในตัวคุณเองจะพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมว่ามีแต้มบวกสมควรได้รับรางวัลเป็นอะไรบ้างรวมทั้งดูด้วยว่า คุณมีแต้มลบสมควรได้รับบทลงโทษสัแค่ไหนเพื่อความเข้าใจง่ายจะเห็นภาพรวมได้ชัดเรามาดูกันเฉพาะสมบัติ10ข้อที่ทุกคนต้องมีเมื่อเป็นมนุษย์แต่ละข้อใช้เป็นเครื่องชี้ได้ว่าคะแนนของแต่ละคนเป็นบวกหรือเป็นลบมากน้อยกว่ากันข้อ1พ่อแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดู บวกหนึ่งหากคุณได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีมีการเอาใจใส่ทําให้โตขึ้นมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงลบหนึ่งหากท่านหรือพวกท่านทำให้คุณโตขึ้นมาท่ามกลางความสับสนว้าเหวและไม่มีฐานความรู้สึกที่มั่นคงศูนย์หากคุณรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูแบบครึ่งดีครึ่งร้าย ขาดบ้างเกินบ้างพอดีบ้างเอาแน่ไม่ได้ข้อ2เพศบวกหนึ่งหากคุณภูมิใจในเพศของตนเองลบหนึ่งหากคุณมีปมทางเพศไม่ชอบเพศตนเองอยากเป็นอีกเพศหนึ่งศูนย์หากคุณไม่มีความภูมิใจขณะเดียวกันก็ไม่มีความเสียใจในเพศของตนเอง ข้อ 3. รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณบวกหนึ่งหากปกติคุณรู้สึกว่าเดินไปไหนมาไหนแล้วเด่นเกินใครเป็นประจำลบหหากไปไหนมาไหนแล้วคุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามีปมด้อยเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา 0. หากคุณมีความรู้สึกประมาณว่าไม่น้อยหน้าใครขณะเดียวกันก็ไม่เกินหน้าใครเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ข้อ 4. แก้วเสียงบวกหหากคุณภาพเสียงเป็นที่ยอมรับสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้างว่าเป็นกังวานน่าฟังหรือมีอำนาจดึงดูดใจในทางดีลบหหากเสียงแหบแห้งไม่น่าฟังหรือคุณได้ยินเสียงตัวเองจากเครื่องบันทึกแล้วรู้สึกระคายโสด 0. หากน้ําเสียงของคุณฟังธรรมดาข้อห สุขภาพและกำลังวังชาบวกหนึ่งหากคุณรู้สึกว่าร่างกายโปร่งเบาเคลื่อนไหวได้กระฉับกระเฉงไม่ติดขัดตลอดจนทำงานหนักได้เต็มที่โดยไม่เหนื่อยง่ายลบหนึ่งหากคุณรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งมีอวัยวะบกพร่องเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวจำกัดหรือกระทั่งขี้เกียจเพียงเพราะเหตุผลตื้นๆคือร่างกายอ่อนแอ0 หากสุขภาพของคุณอยู่ในระดับพอใช้ได้ไม่เหนื่อยง่ายเกินไปแต่ก็ไม่เป็นเหตุให้กระตือรือร้นอยากใช้กำลังเยี่ยงนักกีฬาข้อ6ฐานะบวกหนึ่งหากรู้สึกว่าคุณมีอำนาจจับใจใช้สอยตามใจชอบเกินกว่าปัจจัยสี่มากๆลบหนึ่งหากคุณอึดอัดกลุ้มใจเกี่ยวกับการเงินที่ลุ่มๆดอนๆใช้จ่ายได้แบบกระเบียดกระเสียน หรือกระทั่งเดือดร้อนเรื่องปัจจัยสี่หากรู้สึกตึงๆไม่มีสำหรับฟุ่มเฟือยแต่มีรายได้เรื่อยๆเ,เพียงพอสำหรับซื้อหาปัจจัยสี่ข้อ7ที่อยู่อาศัยบวกหนึ่งหากคุณมีบ้านที่น่าอยู่ชวนให้อยากกลับมามีความสุขที่บ้านอาศัยอยู่ในบ้านด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจเสมอไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามทีลบหนึ่งหากคุณมีบ้านที่ไม่ชวนให้อยากพักอาศัยชวนให้อยากออกไปค้างคืนข้างนอกอาศัยอยู่ในบ้านด้วยความฝืนใจเสมอไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามทีศูนย์หากคุณไม่ถึงกับต้องฝืนใจอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับปลอดโปร่งโล่งใจได้ตลอดเวลา เป็นความรู้สึกเดี๋ยวอยากออกเดี๋ยวอยากเข้าเอาแน่เอานอนไม่ได้ข้อ8ครูบวกหนึ่งหากครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุดช่วยให้คุณมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องสอนให้ขวนขวายหาวิชาใส่ตัวมองโลกในแง่ดีเป็นคนมีศีลธรรมรู้จักเผื่อแผ่เว้นขาดจากการเบียดเบียนเพื่อนร่วมทุกข ลบหนึ่งหากครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุดบอกความรู้ผิดผิดทำให้เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนสอนให้รอคนมาป้อนวิชาแบบส่งอ้อยเข้าปากช้างมองโลกในแง่ร้ายไม่ต้องสนใจศิลธรรมเห็นแก่ตัวไม่สนใจว่าทำอะไรแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นแค่ไหนศหากไม่มีครูที่ส่งอิทธิพลทางความคิดกับคุณ คุณฟังคนโน้นทีคนนี้ทีเราพัฒนาความรู้ความคิดความเชื่อตลอดจนปักใจเลือกชีวิตในแบบเบียดเบียนหรือเผื่อแผ่ด้วยตนเองข้อ9ความเฉลียวฉลาดบวกหนึ่งหากคุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจวิชาต่างๆตลอดจนกระทั่งพบวิธีแก้ปัญหาด้วยความรวดเร็วเอาตัวรอดและช่วยคนอื่นได้มากลบหนึ่ง หากคุณเรียนช้าเข้าใจยากคิดนานและรู้สึกยากลำบากแม้จะให้แก้ปัญหาง่ายๆเอาตัวรอดเองไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาเสมอ0หากคุณเรียนรู้ได้ปานกลางเข้าใจอะไรได้พอๆพกับเพื่อนๆรอบข้างเป็นฝ่ายแก้ปัญหาได้เองบ้างต้องเป็นฝ่ายพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาให้บ้างข้อส0 วิธีใช้สติคิดอ่านบวกหนึ่งหากคุณมีวิธีคิดที่ดีรู้จักความควรและไม่ควรตลอดจนความสามารถยับยั้งชั่งใจไม่ให้หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวไม่ทําเรื่องชั่วร้ายใส่คนอื่นลบหนึ่งหากคุณมีวิธีคิดแย่ๆไม่รู้จักว่าอะไรควรไม่ควรตลอดจนปล่อยให้ความรู้สึกนึกคิดลากคุณลงสู่ห้วงทุกข์โดยไม่จำเป็น รู้สึกเดือดร้อนได้ทั้งทงที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อนและพร้อมจะทำร้ายคนอื่นด้วยกายหรือวาจา0หากคุณมีวิธีคิดไม่แน่นอนเดี๋ยวลากเข้าสู่มุมอับได้บ้างเดี๋ยวพาออกจากการหลงป่ามาพบแสงสว่างได้บ้างอยากเบียดเบียนคนอื่นบ้างอยากช่วยอนุเคราะห์ใครต่อใครสบายขึ้นบ้างสมบัติประจำชีวิตแต่ละข้อข้างต้น ล้วนแล้วแต่ก่อนแนวโน้มว่าชีวิตของคุณจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ฉะนั้นเมื่อผสมผสานองค์ประกอบของชีวิตเหล่านี้เข้าด้วยกันก็ย่อมเป็นประมาณความสุขความทุกข์ที่เกิดประจักษ์กับใจคุณเองแล้วมาทั้งชีวิตเราลองมาสำรวจดูกันคร่าวๆว่าที่ผ่านมาชีวิตนี้ของคุณคือการตบรางวัลหรือบทลงโทษจากเกมกรรมในชาติก่อนกันแน่ลบ10ถึงลบ6 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากที่สุดลบหถึงลบหนึ่งแปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากเอาการ -0 แปลว่าชีวิตนี้คุณครึ่งสุขครึ่งทุกข์ึถึงหแปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขเป็นอันมาก -6 ถึง -10 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขมากที่สุดบุญเป็นที่มาของความสุข ถ้าองค์ประกอบในชีวิตใครสร้างแนวโน้มที่จะทำให้เกิดสุขทางกายทางใจได้มากจึงควรกล่าวได้อย่างสมเหตุสมผลว่าเป็นคนมีบุญมากสำหรับคนที่มีคะแนนต่ำก็อย่าเพิ่งเสียใจเพราะการที่คุณเป็นหนึ่งในผู้มีสิทธิ์รู้กติกาของเกมกรรมได้ก็เท่ากับมีทุนเก่าอยู่เอื้อให้ชาตินี้พร้อมจะทำคะแนนพิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจเกมกรรมมากนะัก